แค่เล่นเล่นเล่นมุกแบบบางเบายังกรี๊ดขนาดนี้เลยนะเนี่ย
คนหล่อเนาะทำอะไรก็ไม่ผิดเนาะอ่ะแล้วอยากจะมีอะไรที่จะมาอวยพรให้กับพวกเราชาว Channel V ไหมคะ
ผมก็ สิบหก ปีนะครับที่มอบความสุขให้กับพวกเรามาก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งดีๆที่ Channel V มอบให้กับคนดูเนี่ยคนดูก็อยากจะมอบเอ่อเป็นการตอบแทนให้เหมือนกันก็คือขอให้ Channel V นะครับอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปนะครับผม
บิวบิว
เท่าหนูเลย
บิวโทรหาเมย์ให้เมย์เอาเก้าอี้กับ เอาเก้าอี้กับกระเป๋ากล้องมาให้แม่ตรงหน้าตู้กระจกหน่อยลูกเพราะน้องติดตู้กระจกเนี่ย แม่ ฮะ ใช่ใช่เมย์อยู่กับเพียร นะ
ไม่แก่ไม่แก่
พี่เต๋านั่งแบบ
ชอบจังเลย
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะนะคะวันนี้
ไอ้นี่ด้วยนะไม่ได้กด
ใช่ไหมคะ
อยากให้เขาเดินมาหยิบของอยากให้เขาเดินมาหยิบ
เยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตเชิญ จี เอ็ม ของเราด้วยนะคะมารับของค่ะเชิญเลยค่ะพี่ตามค่ะ
พระ มัมมัมมัม
นี่นะคะก็เป็น
อมเต็ม
นะคะจากแปดนั่นเองนะคะที่เราอุปกรณ์การเรียนนะคะมามอบให้นะคะเป็นศิลปินจิตอาสานะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปส่งต่อให้สำหรับทีมนั่นเองค่ะเป็นกระเช้าใหญ่สองกระเช้าเลยนะคะต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆที่วันนี้มาร่วมงานกับเรานะอย่าเพิ่งกลับนะอยู่สังสรรค์กันต่อ happy กันต่อ
นั่งเฉยๆอ่ะ
วันนี้อย่างที่บอกว่าห้ามรีบกลับนะคะเดี๋ยวเราจะลากยาวกันไปจนถึงห้าทุ่มนะคะอยากอยู่ต่อหลังจากห้าทุ่มก็ได้นะคะเชิญข้างใน เราจะย้ายทุกคนไปนั่งข้างในนะคะเอาละค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไป หาวีเจของเราอีกสองคนดีกว่านะคะที่เขากำลังรออยู่แล้วนะคะ วีเจ
แต่มันก็ส่องได้ มันมันมันหามุมได้อยู่เจอแล้ว
สวัสดี
มาเจอทุกปีเลย
ใช่แล้วนะครับเพราะว่าการที่มาทุกปีเราเรียกว่าเป็นปีเพลง
โตไปด้วยกัน
แล้วเราโตไปด้วยกันด้วย
ผ่านการย้อนกลับไปณครั้งแรกเลยจำได้ไหมตอนที่เห็นช่องวีเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างย้อนกลับไปบ้าง
เส้นเยอะเลย
ออกอัลบั้ม ช่องที่เราคือเราคนที่ชอบเสียงเพลงอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะเป็นช่องที่เราติดตาม
อืม
นะฮะแล้วก็ พอเราได้ทำอัลบั้มเล่มนี้ เพลงนะครับก็ บ้านที่อบอุ่นนะครับซึ่งเป็นเพลงที่แบบ แบบเสียงหัวเราะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ สำหรับคนดูเองสำหรับตัวเราเองด้วยนะก็จะการให้สาระให้ความรู้กับเราด้วย ก็วันนี้แน่นอนสิบหกปีนะฮะเราก็คง
เต่ามันนั่งนิ่งเลยอะ มาแล้วไง
เดินหน้าต่อไปแล้วก็ สร้างสรรค์นะฮะงานดีๆมาให้พวกเราได้ชมกันเรื่อยๆใช่แล้วครับ
คือดังเองเนี่ยนะครับถือว่าสนิทกับ
เต่าขยับหน่อยดิ
ทีมงานด้วยใช่ไหมครับผมใน Channel V Thailand
ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ปกติ
แต่คือดังดังสนิทกับเขาแต่เขาไม่ค่อยอยากจะสนิทกับดังเท่าไหร่
ปกติเนี่ยนะครับศิลปินมาที่นี่เนี่ยนะครับเขาก็เออมาสัมภาษณ์โชว์เสร็จปุ๊บกลับกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วันนี้ก็จะมาก่อนตลอดเออแล้วมันกลับหลังตลอดเลย
จริงๆจับหลังตลอดฮะถ้าเราเป็น sleeping bag เออ อ่าใช่
วันนี้เต่าหล่อ
โดยเฉพาะคุณนี่กับคุณสอนนะฮะ
ไม่ช้าดิ
สองท่านนี้นะฮะ
ทำอะไรวะ ขอโทษนะมือสั่น
เออ อย่างที่บอกก็คือว่า
เอาอีนี่ออกเลย
นะฮะก็จะนำสิ่งใหม่ๆมาให้กับ วัยรุ่นไทยคนไทยนะฮะ
เต่าแม่งไม่ค่อยมีอริยบท
เดี๋ยวก็อี้ไป
คุณผู้ชมเห็น
ถ่ายไม่ได้มันลาย
ซึ่งดังเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากความบันเทิงแล้วเนี่ยครับรู้เรื่องราวอะไรหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นแบบ
โอ้
เราเคยที่เราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันเนอะเอกเนอะก็ก็
ที่พีอาร์
ใช่เรามีมวยใหม่ๆกันที่นี่แต่ชอบแทรกกันที่ใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นอกจากเพลงก็ยังมีสาระดีๆในเพลงซึ่ง ซึ่ง ดังเชื่อว่า สิบเจ็ด เจ็ดใช่ไหมฮะ ขอให้ Channel V ไทยแลนด์แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ชมกันแบบนี้ ต่อเรื่อยๆนะใครออกมาโชว์
เฮ้ยเขาเรียกใครอ่ะ ไม่พี่เต่าอ่ะ เฮ้ย
สัญญาสัญญาสัญญาชอบเพลงอะไรแบบนี้
โอ้ยโอ้ย
ขอเออไทยตลอดไปด้วยนะครับ
นี่ขออนุญาตนะครับขอ
วันนี้
หายาก
อนุญาต
ไม่ได้สั่งทานนะฮะต้องขอโทษที อุปกรณ์เครื่องเขียนนะฮะ ต่างๆนะครับซึ่งก็สามารถเอาไปใช้ได้ พี่เอกยืนมือสั่นอยู่เอาเป็นว่าฝากวางไว้ก่อนแล้วกัน
ทีมงาน Channel V เรามีเครื่องเขียนใช้แล้ว
ไม่ใช่เอาไปให้เด็กน้องๆกันเออ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ดีครับดีครับ
นะครับวันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งปีที่เจอเจอกับพวกเราตลอดนะครับแล้วเดี๋ยวมีอัลบั้ม มีซิงเกิลใหม่ออกมาพูดคุยกันอีกนะครับ
มีโชว์ด้วย
มีโชว์เออเดี๋ยวมีโชว์ในรายการแอมด้วย
ใช่ฮะเดี๋ยวเราติดตามดู
ส่วนตอนนี้นะครับเราไปเจอกับมี
สิบโมงใช่ไหมครับ
กำลังจะเข้าปากแล้ว
มีโชว์ออกไปครับ
เธออย่าก้มดิช้า
แต่วันนี้เธอจะมาโชว์ซิงเกิลล่าสุดของเธอใช่ไหมครับผมอ่ากับเพลงที่ก็ต้องยอม